สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นตู้ลำโพงติดผนัง 5 นิ้วรุ่น SP-0505T ซึ่งทางร้านนะคะยังแถมฟรีอุปกรณ์พร้อมติดตั้งไปให้ลูกค้าด้วยนะคะ มีให้ลูกค้าได้ทั้งหมด 2 แบบจะมี 1 ตู้และ 2 ตู้ ขนาดของแต่ละดอกลำโพงนะคะ ด้านล่างจะเป็นดอกลำโพง 5 นิ้วเป็นลำโพงเสียงกลางเบสเสียงดังชัดเจน ส่วนด้านบนจะเป็นดอกลำโพง 2 นิ้วเป็นลำโพงทวิตเตอร์แหลมแหลมใสไม่บาดหูเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถหมุนล็อกได้ปรับหมุนตามความต้องการได้เลยค่ะ และยังไปพร้อมกับขาแขวนให้ลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนด้านในจะมีช่องลมให้ลูกค้า 2 ช่องระบายออกได้เป็นอย่างดี สามารถกันน้ำได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังได้เลยนะคะจำนวนวัตต์ 30 วัตต์กำลังขับ 30-100 วัตต์ค่าโอห์ม 8 โอห์มความเร็ว 90 เดซิเบล ขนาดของตู้จะกว้างอยู่ที่ 160 มิลลิเมตร ยาว 145 มิลลิเมตร สูงอยู่ที่ 140 มิลลิเมตร เดี๋ยวทางร้านจะทดสอบระบบการทำงานของสินค้าชิ้นนี้ให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ เสียงดังฟังชัดเสียงครบเต็มระบบเลยนะคะ สามารถนำไปใช้ได้หลากหลายเลยค่ะ ทั้งภายในอาคารหรือนำมาต่อเข้าเครื่องเสียงเพื่อร้องคาราโอเกะก็ได้นะคะ สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัวหากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และกดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ